สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ panclick Channel นะครับกับผมหนุ่ม panclick นะครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจการเปลี่ยนไฟเพดานนะครับให้เป็น LED ทั้งหมดนะครับไฟเพดานตัวนี้นะครับเราซื้อมาก็มันติดมากับบ้านนะครับเพราะไฟที่ใช้ปัจจุบันจะเป็นแบบนี้นะครับหลอดไฟซึ่งข้อเสียของมันคือถ้ามันขาดหรือการดูแลรักษานะครับจะจุกจิกกว่าหลอดไฟรุ่นใหม่ LED นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น LED กันหมดเลยนะครับทั้งบ้านเลยตัว LED ที่เราซื้อมานะครับราคาอยู่ที่110 บาทนะครับจากแอป Shopee นะครับตัวนี้จะเป็นสามารถเปลี่ยนใส่ยกชุดเลยนะครับก็คือถอดพวก ballast starter ออกนะครับแล้วสามารถใช้ตัวนี้เข้าใส่แทนได้เลยนะครับตัวนี้จะมีสี3สีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไฟเพดานเก่านะครับเราเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นไฟเพดานห้องทั้งหมดนะครับที่เราใช้นะครับยังเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับคือไฟนีออนหลอดนีออนกลมนะครับการดูแลรักษาก็ปีหนึ่งเราก็แทบจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีปัญหาคือตัวบัลลาดร้อนนะครับก็มีหลอดหนึ่งที่เสียไปแล้วนะครับก็คือหลอดนี้เราก็ใส่ตัว LED ไปแล้วนะครับอันนี้เราก็ถอดพวก ballast starter สายไฟอื่นๆของเขานะครับออกหมดเลยก็ใส่ชุดของ LED ล้วนๆลงไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตั้งอยู่ในห้องครัวนะครับซึ่งห้องครัวเราต้องใช้ไฟที่สว่างมากนะครับตัวฟลูออเรสเซนต์มันจะไม่สว่างเท่าตัว LED ที่เราจะใส่ใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเราลองทดสอบไปแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนยากแค่ไหนหรือว่าเปลี่ยนง่ายเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับทุกคนเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนเราจะทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับเราต้องมาเช็คตัวไฟห้องครัวก่อนนะครับว่าปิดเบรกเกอร์หรือยังนะครับเดี๋ยวเราปิดเบรกเกอร์ห้องครัวก่อนนะครับจากปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับเราก็จะทำการถอดโคมกระจกออกก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ต้องใช้บันไดนะครับอันนี้เรามีบันไดพอดีนี่เป็นบันไดที่เราจะเหยียบเข้าไปนะครับก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องเช็คกระแสไฟว่าไม่มีไฟอยู่ถ้ามีไฟอาจจะไฟหลุดยิ้มเลยนะครับโดยอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับหนึ่งคีมนะครับควรแนะนำเป็นคีมปากแหลมนะครับจะเอาไว้หมุนง่ายกว่านะครับแต่ตัวนี้เรามีแค่คีมแบบนี้นะครับเราก็ใช้แทนกันได้นะครับแล้วก็เจ้าไขควงวัดไฟนะครับตัวนี้เอาไว้ขันเพื่อจะถอดสายไฟออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนการถอดเลยครับขั้นตอนนี้นะครับเราจะถอดโคมตัวนี้ออกก่อนนะครับโดยเราใช้มือประคอง ตัวโคมกระจกไว้นะครับเพราะว่าเป็นกระจกอันตรายนะครับเพื่อไม่ให้มันหล่นลงมา เราไขน็อตที่ยึดตัวนี้ออกก่อน จากนั้นเราค่อยๆเอาตัวโคมกระจกลงมานะครับต่อมานะครับเราก็มาวัดไฟกันก่อนว่ามีกระแสไฟรั่วหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราปิดเบรกเกอร์ไปแล้วแล้วก็จิ้มดูไฟนะครับถ้าไม่มีเพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องเช็คไฟก่อน ไม่มีนะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวหลอดไฟออกก่อนนะ starter หลอดไฟยังใช้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ในอนาคต เพราะว่าเราเปลี่ยน อัปเกรดให้มันประหยัดไฟมากขึ้น แล้วก็สว่างมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน นี่นะครับจะเป็นตัวบัลลาที่เราต้องแกะออกนะครับ กับชุดวงจรของหลอดนีออนเก่านะครับ ตัวนี้เราต้องถอดออกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ตัว LED สามารถติดได้นะครับ เพราะ LED มันจะมีตัวแม่เหล็กนะครับ เราไม่ต้องใช้กาวเลยติดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนต่อไปครับ อาจจะเป็นมุมไกลนะครับ เพราะว่าเราตั้งขาได้ประมาณนี้นะครับแต่ขาตั้งกล้องไม่สามารถถือขึ้นไปถ่ายได้นะครับ เพราะอันตราย เดี๋ยวเราจะเอาให้ใกล้ที่สุดนะครับ ดูกันคร่าวๆกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนไม่ง่ายเปลี่ยนไม่ได้ยากเลยนะครับ เปลี่ยนได้ผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดครับ งานแบบนี้ เราก็ถอดแผงวงจรทั้งหมดออกนะครับ อันนี้กรอบหมดแล้วนะครับ ตัว ข้อต่อของบัลลาดนะครับ ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ มีการเสื่อมสภาพ อนาคตอาจจะได้เปลี่ยนครับ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นยกชุดเป็นของ LED เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้ชุด วงจรบัลลาดแล้วก็ starter นะครับ ก็คือเปิดปุ๊บติดปั๊บ ถ้าเสียก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หลอด110 บาทก็ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวนี้ LED ประหยัดไฟแล้วก็ถูกด้วยนะครับ นี่จะเป็นชุด starter นะครับ ชุดบัลลาดนะครับ ตอนนี้เราไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เจ้า LED นะครับ โฟกัสได้เลยส่วนนอกนั้นนะครับ เราก็ถอดเกลี้ยงเลย อันนี้เราก็จะ ติดตัววงจรแผง LED ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟบ้านนะครับ ให้เป็นไฟ LED นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเพื่อจะติดตั้ง ตัวนี้มีตัวแม่เหล็กนะครับ ให้ติดกับตัวโคมไฟเพดานได้เลยนะครับ ไม่ต้องติดกาวเพิ่ม ดีมากเลยตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ก็มีเหมือนกันก็ตัวเชื่อมไฟนะครับก็จะมีตัวเต้าต่อนี้นะครับก็คือไม่ต้องใช้สกรูขันให้แน่นนะครับเราเอาสายไฟ2เส้นนะครับจิ้ม รูแต่ละรูนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับข้อดีของตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับติดตั้งง่าย แทบจะไม่ได้ ต้องใช้เทปปั่นสายไฟนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยเราก็ดันสายไฟตัวนี้เข้าไปข้างในก่อน จากนั้นเราก็ ปึ๊บเข้ามาอย่างนี้ แม่เหล็กนะครับมันจะติดอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เรียบร้อยติดแล้ว อยู่อย่างดีเลยจากนั้นเราก็หาว่าเราจะวางตัวควบคุมไฟตรงไหนนะครับเพื่อให้มันไม่เกะกะให้มันดูสวยงาม นี่ก็ติดตัว หลอดไฟเข้าไปครับมันก็จะต้องหลบตัวยึดโคมกระจกตัวครอบด้วยนะครับมันก็เลยจะใช้ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นสายไฟที่โผล่มาจากเพดานนะครับเดี๋ยวเข้าวงจรนะครับ มันก็จะมีล็อกของน็อตเก่าๆนะครับก็คือถ้าเราจะเอาออกก็ได้นะครับก็คือแกะโคมตัวนี้ออกแต่นี่เราก็ไม่อยากถอดให้มันเยอะแยะนะครับเราก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นได้ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับมันจะดูดติดอย่างดีเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นนะครับเราจะมาทำการต่อนะสายไฟตัวนี้เข้ามาทั้งสองรูนี้นะครับขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับไม่ซับซ้อนเดี๋ยวยังไงเราก็จะทำการต่อกันเลยนะครับกดตรงไปดันเข้าไปนะครับมันจะล็อกอัตโนมัติล็อกเลย ล็อกนะครับ นี่นะครับมันก็ล็อกแล้วตอนนี้สายมัน ระยงระยางเราก็ดันเข้าไป ให้อยู่ใต้เพดาน มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอต่อเสร็จแล้วนะครับเราก็เก็บสายไฟเอาที่เราเห็นว่ามันโอเคแล้วนะครับเราก็จะมาปิดฝาครอบอีกทีนะครับก็การติดตั้งวงจรอะไรก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับเพราะทำมาให้เราติดตั้งได้ง่ายมากนะครับสำหรับตัวหลอดโคมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบโคมแล้วเรามาทดสอบแสงสีนะครับว่ามันจะดูสวยงามแล้วก็ดูสว่างกว่าหลอดเดิมแค่ไหนนะครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะแต่ความเป็นระเบียบจะดีขึ้นนะครับโคมมันก็จะ ดูวงจรไม่ซับซ้อนเหมือนที่มี ballast starter นะครับฟลูออเรสเซนต์หลอดนีออนมันจะดูต้องบำรุงรักษา มากนะครับถ้าเปิดนานๆบัลลาสต์ร้อนมากนะครับลองเปิดนานๆแล้วลองมาใช้ดูแต่ตัวนี้เป็น LED นะครับก็จะตั้งประหยัดไฟแล้วก็จะไม่ร้อนนะครับการดูแลรักษาน่าจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบแสงไฟนะครับจากนั้นเราก็จะเปิดสวิตช์ ดูแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็น3 step นะครับ step แรกนะครับ หลอดดูสว่าง นะครับสวยงามมาก สว่างกว่าหลอดนีออนแน่นอนนะครับ step ที่2นะครับ ปิดเปิดอีกครั้งก็จะเป็นสีส้ม ห้องก็จะดูเป็นสีส้มๆนะครับเราก็ให้ดูหลอด LED ก็จะเปลี่ยนสีแล้ว step สุดท้ายครับ จะเป็นสว่างมากนะครับก็จะเป็น สีส้มกับสี ขาวติดพร้อมกันทั้งหมดนะครับก็จะสว่างมาก step ที่3ก็จะเพิ่มบรรยากาศเป็น3 step นะครับ3บรรยากาศแล้วแต่เราจะชอบนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราดูการติดตั้งนะครับโคมเพดานไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็เป็น trick ง่ายๆนะครับเป็นดีงาน DIY ง่ายๆนะครับที่ผมอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่อยากเปลี่ยนไฟเพดานแบบใหม่นะครับเป็น LED นะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเป็น3สีนะครับซึ่งราคาที่ซื้อมาก็ไม่แพงเลยนะครับเพียงแค่110 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับตัวนี้เป็นการใช้โค้ดส่งฟรีของ Shopee นะครับถ้าเราไปดูในแอป Shopee นะครับหรือ Lazada ก็สามารถที่จะเลือกซื้อในราคานี้ได้นะครับหรือถ้าใครสนใจนะครับอยากให้ผมลงลิงก์ร้านให้นะครับก็คอมเมนต์ใต้นะครับก็ถ้าใช้ดีก็จะบอกต่อนะครับเป็นการแชร์ความรู้นะครับแล้วก็งาน DIY ง่ายๆนะครับที่สามารถทำที่บ้านเองก็ได้นะครับก็ฝากคลิปนี้นะครับฝากช่อง Panclick Channel นะครับกดไลค์กดติดตามช่อง Panclick Channel นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Kick.